น้องดีแลนกอดปลอบน้องสาว เมื่อน้องเดมี่ร้องไห้หนักมาก อีกไม่กี่เดือนแล้วที่ครอบครัวดีแลนจะมีสมาชิกตัวน้อยๆมาเพิ่มอีกหนึ่งคนสำหรับว่าที่คุณแม่ลูกสามลิเดียสรันรัตน์กำลังท้องโตขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่ารอดูความน่ารักได้เลย เพราะทั้งน้องดีแลนน้องเดมี่แค่สองคนลูกๆก็น่ารักมากแล้ว โดยเฉพาะพี่ดีแลนที่เป็นพี่ชายที่ดีแน่นอน อย่างภาพโมเมนต์ล่าสุดที่น้องเดมี่กำลังร้องไห้อย่างหนัก ก็มีพี่ชายที่เข้าไปกอดปลอบน้องสาว ช่างเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นมากๆ พี่ชายสายละมุนสุดๆ มีภาพปาดน้ำตาให้น้องด้วย ซึ่งลิเดียได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า เสียใจเพราะเพื่อนกลับบ้านไปนอนเลยต้อง #อ้อนพี่ชาย Telling her big bro that she sad her friend went home to bed @demi_dean @dylandean_official #รัก #DDay ขอขอบคุณภาพ IG @ลิเดียสรันรัตน์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ